สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวปันธดีรักซ้อน หรือครูเนยนะคะ สอนวิชาทัศนศิลป์ม.4 ค่ะ เรื่องทัศนธาตุ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องทัศนธาตุ 2. นักเรียนสามารถจำแนกลักษณะทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์ได้ 3. นักเรียนสามารถใช้ทัศนธาตุจุดในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ได้ค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องทัศนธาตุกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกับคำว่าทัศนธาตุก่อนนะคะ ทัศนะแปลว่าสิ่งที่ตาเรามองเห็น ส่วนคำว่าธาตุหมายถึงส่วนประกอบต่างๆนะคะ ทัศนะรวมกับคำว่าธาตุนะคะ จึงหมายถึงส่วนประกอบต่างๆ ที่ตาเรามองเห็นได้นะคะ ในงานทัศนศิลป์เนี่ยจะประกอบอยู่ 8 หัวข้อใหญ่ๆหนึ่งก็คือจุดเส้นนะคะ รูปร่างรูปทรง ขนาดสัดส่วน แสงเงา สี พื้นที่ว่างและพื้นผิวค่ะ เรามาลองดูเรื่องแรกกันก่อนนะนั่นก็คือเรื่องจุดนั่นเอง จุดคืออะไรนะคะ จุดก็คือรอยแต้มหรือว่าเป็นสิ่งเล็กๆนะคะ ที่อยู่บนพื้นระนาบนะคะ ไม่มีความกว้างความยาวหรือว่าความสูงนะคะ จะปรากฏตัวหรือว่าแสดงตำแหน่งเนี่ยก็ต่อเมื่อมีบริเวณว่างหรือพื้นที่ว่างเนี่ยมารองรับนะคะ จุดเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของเส้นนะคะ เมื่อจุดเนี่ยมาเรียงต่อกันในระนาบเดียวกันเนี่ยจะทำให้เกิดเป็นเส้นได้นะคะ จุดจะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะก็คือ 1 เลยใช้เพื่อแสดงความงามของรูปและมิตินะคะ ก็คือโดยการนำจุดเนี่ยมาจัดรวมกลุ่มกัน ให้เกิดค่าน้ำหนักเข้มหรือว่าอ่อน เกิดเป็นเส้นรูปร่างหรือว่ารูปทรง เกิดเป็นแสงเงาที่ต่างกันได้นะคะลองสังเกตภาพตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าใช้สีต่างกัน แล้วก็ตำแหน่งการจุดเนี่ยไม่ว่าจะจุดถี่ๆหรือว่าจุดกระจายตัวกันเนี่ยมันทำให้เกิดมวล เกิดน้ำหนัก แล้วก็มิติของภาพเนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะคะ ให้ลองสังเกตดูค่ะ ลักษณะที่2นะคะก็คือใช้เพื่อแสดงตำแหน่งรวมสายตาของภาพนะคะ จุดนี้เนี่ยจะช่วยในการร่างภาพด้วยเส้นทัศนียภาพนะคะ ที่ต้องใช้หลักทัศนียวิทยาเนี่ยของการมองเห็นตามความเป็นจริงนะคะ ลองสังเกตเส้นสีแดงที่ภาพแรกนะคะ พุ่งไปที่จุดตรงกลาง เป็นจุดเดียวอย่างนั้นจุดนั้นเขาเรียกว่าจุดรวมสายตานะคะภาพที่ 2 เส้นสีแดงที่ลากผ่านภาพนะคะ เส้นตรงนั้นนะคะเขาเรียกว่าเส้นระดับสายตานะคะ อันนี้เป็น perspective แบบ two point นะคะ คุณครูเอามาให้ดูนะคะ ให้ลองสังเกตจุดกับเส้นระดับสายตานะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมต้องมีจุดนี้ด้วย จุดนี้เนี่ยมีเพื่อร่างภาพ เรารู้แล้วว่าร่างภาพขึ้นมาจากทัศนียวิทยาใช่ไหม คราวนี้ทำไมเพื่อให้มันมีความสมจริงไงคะ สมจริงในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงความสมจริงในด้านของการลงสี แต่เป็นความสมจริงในด้านของขนาดและสัดส่วนที่มันสอดคล้องกับความเป็นจริงนะคะ คราวนี้เรามาสรุปเรื่องจุดกันนะคะ คุณครูสรุปรวบยอดมาให้เป็น 4 ข้อใหญ่ๆ ก็คือ 1 นะคะ จุดเป็นทัศนธาตุที่สำคัญนะคะ เป็นองค์ประกอบหลักในงานทัศนศิลป์ค่ะ 2 นะคะ จุดเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของเส้นนะคะ เมื่อจุดเรียงต่อกันจะเกิดเป็นเส้น ส่วน 3 นะคะเมื่อมาจัดวางให้รวมกลุ่มกันหรือว่ากระจายกันเนี่ยจะสามารถทำให้เกิดเป็นน้ำหนัก เกิดเป็นมวลมิติ หรือว่าแสงเงาระยะต่างๆได้นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ จุดสามารถใช้กำหนดจุดรวมสายตานะคะ ในการร่างภาพด้วยเส้นทัศนียภาพได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างผลงานการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์โดยการใช้ปากกาจุดกันนะคะ ให้ลองสังเกตดูนะคะตำแหน่งการจุดถี่หรือว่ากระจายตัวกันทำให้เกิดมวล เกิดน้ำหนัก เกิดระยะ หรือว่ามิติที่ต่างกันยังไง ทัศนธาตุต่อมานะคะก็คือเรื่องเส้นนะคะ เส้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเกิดจากจุดที่เรียงต่อกันใช่ไหมคะ หรือว่าเกิดจากการลากเส้นไปยังทิศทางต่างๆนะคะ เส้นในทัศนศิลป์นะคะจะแบ่งเป็น 3 ลักษณะก็คือ1เนี่ยใช้เพื่อร่างภาพและการออกแบบนะคะ 2 ใช้เพื่อให้ความรู้สึกด้านมิติค่ะ 3 ก็คือใช้เพื่อแสดงอารมณ์และความรู้สึกนะคะ ลักษณะที่1เลยเนี่ยใช้เพื่อการร่างภาพและการออกแบบชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นการร่างภาพและการออกแบบ เพราะฉะนั้น ก็จะนำเส้นเนี่ยมาร่างภาพออกแบบค่ะทำให้เกิดเป็นรูปร่าง เกิดขนาด เกิดสัดส่วน แล้วก็เกิดรายละเอียดอื่นๆนะคะ ดูได้จากตัวอย่างที่คุณนำมาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นการร่างภาพสัตว์นะคะ ใช้เส้นในการร่างภาพนกกับแมวอันนี้เป็นภาพแค่เค้าโครงเฉยๆ ยังไม่ได้ใส่รายละเอียดนะคะ แต่อันนี้จะสังเกตได้ว่าเริ่มมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็นการร่างภาพ Anatomy นะคะหรือว่าสรีระของมนุษย์ ศิลปินก็คือ Leonardo da Vinci นะคะ ต่อมาก็เป็นภาพ Product Design นะคะ ใช้เส้นนะคะในการร่างภาพขึ้นมา อันนี้ก็เป็น Interior Design หรือว่าเป็นการออกแบบตกแต่งภายในนะ อันนี้คุณครูเพิ่มเติมให้ในเรื่องลักษณะของเส้นนะคะหนึ่งเลยเส้นตั้งหรือว่าเส้นดิ่งนะคะ จะให้ความรู้สึกเป็นยังไงคะ ให้ความรู้สึกมั่นคง แข็งแรงหนักแน่น แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความซื่อตรงได้นะเส้นนอนจะให้ความรู้สึกยังไง ให้ความรู้สึกนิ่งๆ สบายๆ ผ่อนคลายนะคะ เส้นเฉียงนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวหรือว่าไม่มั่นคงนะคะ เส้นซิกแซกแบบฟันปลานะคะ จะให้ความรู้สึกอย่างน่ากลัวอันตรายนะคะแล้วก็เคลื่อนไหวอย่างเป็นจังหวะนะคะ ต่อมาเส้นโค้งนะคะ เส้นโค้งเนี่ยทั้งแบบโค้งและแบบคลื่นนะคะ จะให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ค่อยๆเลื่อนไหลไปนะคะ ต่อเนื่องและอ่อนโยน ส่วนเส้นโค้งแบบก้นหอยนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกมึนงง หรือว่าเคลื่อนไหวจะเป็นการหมุนวน และเส้นสุดท้ายนะคะ ที่คุณครูจะยกตัวอย่างมาก็คือเส้นประ ที่เพิ่มเติมให้นะคะ ก็จะให้ความรู้สึกไม่ต่อเนื่องนะคะ แบบขาดขาดหายหายไม่ประติดประต่อนะคะ ไม่ชัดเจน และลักษณะที่2นะคะ ใช้เพื่อให้ความรู้สึกด้านมิติ สังเกตจากภาพนะคะ ยกตัวอย่างอันนี้ก็เพราะว่าภาพนะมีระยะตื้น ระยะลึกใกล้หรือว่าไกล สังเกตได้จากภูเขาที่อยู่ไกลๆเห็นไหมคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงอยู่ด้านหน้า และด้านหน้าสุดก็จะเป็นดอกไม้นะคะสังเกตขนาดและก็สัดส่วนของสิ่งที่อยู่ในภาพนะคะ มีระยะที่ต่างกันก็จะให้ความรู้สึกด้านมิตินะคะ อันนี้ตัวอย่างภาพที่ใช้เส้นที่ให้ความรู้สึกด้านมิตินะคะ จะเห็นว่า background เนี่ยเป็นระยะหลัง ส่วนจุดเด่นเนี่ยอยู่ระยะหน้านะคะ ส่วนภาพนี้เป็นลักษณะที่ 3 นั่นเองของการใช้เส้นเพื่อแสดงอารมณ์และความรู้สึก เมื่อเราเห็นฟอนต์แบบนี้เรารู้สึกยังไง น่ากลัวใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับผีนั่นเอง อันนี้ก็จะคือให้ผู้ชมเนี่ยเกิดความรู้สึกคล้อยตามความประสงค์ของผู้ที่ออกแบบนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้เส้นเนี่ยออกแบบอักษรให้ความรู้สึกเป็นไง น่ารักสดใส อันนี้ก็จะรู้สึกน่ากลัว อันนี้รู้สึกอ่อนช้อยนะคะ เป็นงานจิตรกรรมไทยเรา ประติมากรรมก็ใช้ได้ เส้นนี้จะแสดงความรู้สึกจากลูกธนูที่ปักอยู่บนตัวสิงโตนะคะ จะใช้ทิศทางของเส้นเนี้ยแสดงอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของภาพนะคะ ทัศนธาตุต่อมานะคะก็คือเรื่องรูปร่างรูปทรงนะคะเรามาที่รูปร่างก่อนเลยก็คือเส้นรอบนอกของวัตถุนะคะ มีลักษณะเป็น 2 มิติ แสดงความกว้างและก็ความยาวนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้นะคะ 1 ก็คือรูปร่างตามธรรมชาติก็คือหมายถึงรูปร่างที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเลย อย่างตัวอย่างนะคะ ดอกไม้คน ต่อไปเป็นรูปร่างเรขาคณิตนะคะ ก็คือเป็นรูปร่างที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นมา มีโครงสร้างที่แน่นอนนะคะ 3 ก็คือรูปร่างอิสระนะคะ ก็เป็นรูปร่างที่เกิดขึ้นตามความต้องการของผู้สร้างสรรค์เลยค่ะ ต่อไปรูปทรงนะคะ ก็คือโครงสร้างของวัตถุที่มีลักษณะเป็น 3 มิติขึ้นมานั่นเอง จะมี 2 ลักษณะก็คือรูปทรงเรขาคณิต และรูปทรงอิสระนะคะคราวนี้มาดูรูปร่างหรือรูปทรงในงานทัศนศิลป์กันบ้าง จะแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะใหญ่ๆ ก็คือ 1. ใช้เป็นสื่อแสดงรูปลักษณะที่ต้องการถ่ายทอดนะคะ 2. ใช้เพื่อสร้างมิติของผลงาน 3. ใช้เพื่อแสดงอารมณ์และความรู้สึกของผลงานค่ะ มาดูลักษณะที่ 1 ค่ะ ใช้เป็นสื่อแสดงรูปลักษณะที่ต้องการถ่ายทอดนะคะ ก็คือสิ่งที่ศิลปินเนี่ยอยากจะถ่ายทอดออกมา เป็นรูปภาพให้ผู้อื่นเข้าใจแล้วก็รับรู้ได้นะคะ อันนี้ก็ตัวอย่างนะคะเป็นภาพจิตรกรรมของศิลปินปิกัสโซนะคะ ต่อมาเป็นภาพตัวอย่างผลงานนะรูปร่างรูปทรง แสดงลักษณะที่ต้องการถ่ายทอด อันนี้เป็นการออกแบบเครื่องหมายสัญลักษณ์นะคะ ต่อมาลักษณะที่ 2 ก็คือใช้เพื่อสร้างมิติของผลงานนะคะ ก็คือการสร้างมิติให้ผลงานเนี่ยมีระยะใกล้ๆ สูง ต่ำ ตื้น หรือว่าลึกนะคะ อันนี้เป็นภาพจิตรกรรมสีน้ำมันนะคะ แสดงการใช้รูปร่างรูปทรงเพื่อแสดงมิตินะคะ ลักษณะที่ 3 ก็คือใช้เพื่อแสดงอารมณ์และความรู้สึกของผลงานนะคะ เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ศิลปินต้องการถ่ายทอดนะคะ อันนี้เป็นประติมากรรม แสดงการใช้รูปร่างรูปทรงเพื่อถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกค่ะ เรื่องต่อมานะคะก็คือขนาดและสัดส่วนนะคะ ขนาดหมายถึงขนาดของความใหญ่ ความยาว ความกว้าง หรือว่าความลึกของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ สามารถวัดได้ตามมาตรหน่วยการวัดที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ส่วนสัดส่วนเนี่ยหมายถึงความสัมพันธ์ของขนาดระหว่างสิ่งต่างๆ ที่มันเหมาะสมพอดีกันในความเป็นจริงนะคะ ดังตัวอย่างภาพนะคะ เป็นการเปรียบเทียบขนาดและสัดส่วนระหว่างคนกับช้างนะคะ ต่อมานะคะเป็นตัวอย่างผลงานการร่างภาพสัดส่วนของ figure human นะคะ หรือว่าร่างกายมนุษย์นะคะ แล้วก็ภาพจิตรกรรมต่อมานะคะ เป็นเทคนิคสีน้ำมันให้สังเกตนะคะ ขนาดแล้วก็สัดส่วนของมะเขือทั้ง2ชนิดดูนะคะ แล้วก็ภาพจิตรกรรมเทคนิคสีน้ำแสดงขนาดสัดส่วนระหว่างปลาวาฬกับเรือนะคะ อันนี้เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังของอียิปต์นะคะ แสดงขนาดของฟาโรห์แล้วก็สัตว์หลายชนิดที่มีขนาดเป็นยังไงแตกต่างกัน แล้วก็ให้ดู Townscape นะคะ จะแสดงขนาดของเรือ แม่น้ำ แล้วก็เมืองนะคะ และในคลิปนี้นะคะ ก็จะให้เด็กๆได้เรียนรู้ไปทั้งหมด 4 ทัศนธาตุด้วยกันนะคะ ได้แก่จุด เส้น รูปร่างรูปทรง แล้วก็ขนาดและสัดส่วนนะคะ ส่วนอีก 4 หัวข้อที่เหลือเนี่ย ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ